สิบ พฤติกรรมทำร้ายไตไม่กินเค็มยังเสี่ยงเลย ไตนั้นเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยขับของเสียในร่างกาย ควบคุมน้ำและเกลือแร่ในร่างกายให้สมดุล ซึ่งถ้าหากเราไม่ดูแลให้ดี อาจจะส่งผลต่อโรคร้ายอันตรายมากมาย เช่น โรคไตวาย ไตอักเสบ โรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ซึ่งรู้หรือไม่ว่าการฟอกไตแต่ละครั้งนั้นค่าใช้จ่ายหลักแสนเลยทีเดียว วันนี้เราเลยขอรวบรวม สิบ พฤติกรรมที่ทำร้ายไต ที่หลายคนมักจะทำโดยไม่รู้ตัว เช่น การอั้นปัสสาวะและการขาดน้ำเป็นต้น พฤติกรรมอันดับที่สิบก็คือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป คำว่ามากเกินไปในที่นี้ก็คือดื่มแทบทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ ซึ่งจะทำให้ไตของคุณทำงานหนักมากเกินไป จนไม่ได้พักในการขับถ่ายของเสียเลย จะสังเกตได้เลยว่าเวลาดื่มคุณจะปวดปัสสาวะถี่จนผิดปกติ อันดับที่เก้า อั้นปัสสาวะประจำ รู้หมดแต่อดไม่ได้ การอั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆ จะสะสมสร้างความเสียหายต่อไตอย่างรุนแรงเลยทีเดียว โดยเริ่มจากการที่ตะกอนปัสสาวะจับตัวเป็นก้อนแข็งๆ หรือที่เรียกกันว่านิ่ว ซึ่งส่งผลให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในเวลาต่อมา ลำดับที่แปด ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ร่างกายที่ขาดน้ำจะส่งผลให้ไตทำงานหนักขึ้น เพราะร่างกายจะไม่ยอมขับของเสีย ถ้าไม่มีของดีเข้ามาชำระล้าง แนะนำให้ดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ประมาณวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร หรือเพิ่มเติมเป็นผักผลไม้ด้วยก็ได้ เพราะในผักผลไม้นั้นก็มีน้ำมากพอสมควรเลยนะ เจ็ด กินหวานจัดเสี่ยงโรคไตอันดับหนึ่ง ผลวิจัยอันน่าตกใจได้บอกว่าจริงๆแล้วสาเหตุอันดับหนึ่งของการเกิดโรคไตนั้นมาจากน้ำตาล ไม่ใช่การกินเค็มอย่างที่เราเข้าใจกัน เพราะการทานน้ำตาลมากเกินไปจะทำให้โปรตีนในน้ำตาลซึมเข้าสู่น้ำปัสสาวะ ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการขับของเสียของไตในเวลาต่อมา อันดับที่หก เค็มจัดก็ไม่ดี และเช่นกันโซเดียมในเกลือหรือสารปรุงรสให้ความเค็ม หากบริโภคมากเกินไป นอกจากจะเสี่ยงเป็นโรคไตแล้ว อาจยกระดับสู่โรคร้ายอย่างความดันโลหิตสูงต่างๆได้อีกด้วยนะ อันดับที่ห้า การนอนน้อย แน่นอนว่าอวัยวะในร่างกายจะฟื้นฟูรักษาตัวเองและทำงานได้ดีที่สุด หากได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ รวมถึงไตด้วย ดังนั้นถ้านอนน้อย พักผ่อนไม่พอ ร่างกายก็แย่ลงทั้งระบบอย่างที่หลายคนก็รู้กัน แต่ก็อดไม่ได้ทุกครั้ง อันดับที่สี่ บริโภควิตามินและแร่ธาตุน้อย ง่ายๆก็คือไม่ค่อยทานผักผลไม้นั่นแหละ โดยเฉพาะแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแมกนีเซียมและวิตามิน บี หก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบขับถ่าย ซึ่งสามารถหาทานได้ในผักผลไม้จำพวกผักใบเขียวเข้ม ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักขม แครอท ฟักทอง ข้าวโพด กล้วย ส้ม สับปะรด และผลไม้เปลือกแข็งทุกชนิด อันดับที่สาม ดื่มกาแฟมากไปก็เสี่ยง จริงๆก็คือกาแฟนั้นดื่มได้ แต่ต้องคอยระวังปริมาณของคาเฟอีนที่มากเกินไป ทำให้ความดันโลหิตที่สูงขึ้น ส่งผลให้ไตทำงานหนักเกินความจำเป็น อันดับที่สอง การทานยาแก้ปวดมากเกินไป ปวดหัวปวดตัว เอะอะก็ซัดยาแก้ปวดระงับความทรมาน แต่อันตรายต่อไตเป็นอย่างยิ่ง เพราะไตต้องทำงานหนักเพื่อขจัดสารเคมีบางชนิดที่แปลกปลอมต่อร่างกาย ทางที่ดีให้ร่างกายเราได้ฟื้นฟูตัวเองบ้าง ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ทานยาแก้ปวดก็แทบจะไม่จำเป็นเลย และอันดับที่หนึ่ง การบริโภคโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากเกินไป โปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกาย ช่วยสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แต่หากได้รับเกินความจำเป็น อาจส่ง อาจจะส่งผลเสียต่อไตและระบบขับถ่าย อย่างอาหารจานเดียวกะเพราไก่ หมูทอดกระเทียม ทานได้เลยไม่ต้องกลัว แต่ถ้าบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง ชาบูหมูกระทะ อาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน แบบนี้น่าเป็นห่วงทั้งโรคอ้วน โรคไตและโรคร้ายสารพัด ขอบคุณข้อมูลจาก demiczone และ wikipedia